สวัสดีจ้า วันนี้ก็ พี่นุชจะมาทำเมนู เอ่อ เขาเรียกว่า เมนู กุ้ง กุ้งอบวุ้นเส้นพริกไทยดำนะคะ พี่นุชก็เอาน้ำมันลงไปก่อนนะคะเอาน้ำมันลงไปก่อน วันนี้พี่นุชไม่ได้ซื้อหมูมา แต่พี่นุชจะเอา จะเอาไอ้เบคอนฝรั่งใส่นะคะ แต่เบคอนเขาก็จะมีความเค็มอยู่นะ แล้วก็ใส่พอให้เขาไม่ติดกระทะนะคะ เพราะกระทะเขาก็ไม่ติดอยู่แล้วแหละ นะคะ กล้องก็จะไม่เสถียรซะหน่อยนะคะ ครัวพี่นุชมันเล็ก ตั้งแล้วมันก็จะไม่เห็นหน้านะคะ กล้องนะคะ ก็ขออภัยนะคะ ก็ขอโฟกัสเอาที่ที่อาหารก็พอนะคะ ถ้าพี่ก้มอย่างนี้ไหม ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ลูกบริบริ บริโจจีชล กล้องมันต่ำนะคะ ก็เอาที่แบบ เอาเป็นอาหารเป็นหลักนะคะเพื่อนๆเนาะ คุณก็จะรวนหมูก่อนนะคะ ให้ความให้เขาได้น้ำมันนะคะ เนาะ รวนหมูสามชั้นก่อนให้เขาได้น้ำมัน แล้ว สูตรนี้เป็นสูตรของพี่นุชนะคะ สูตรเบคอน เบคอนกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ พี่นุชก็จะเอารากผักชีลงไปนะคะ เดี๋ยวเงิน ยูทูบ ใส่พี่นุชเฮ็ดครัวใหม่แล้วพี่น้อง นะ เพราะว่ามันตั้งกล้องบ่ได้นะพี่น้อง แล้วก็เอาไอ้ รากผักชีกระเทียมนะคะ ลงไปให้เขาหอมนะคะ แล้วก็เอาขิงนะคะ ขิง ขิงที่พี่นุชซอยเขาไว้ ให้เขาติดเปลือกนิดนึงนะคะเนาะก็บอกไทยพี่น้อง เอาเฮ็ดเมนูแบบนี้ก็ต้องบอกไทยนะพี่นุชก็จะเอา เอาขิงลงใส่ลงไปนะคะ ให้เขา ขึ้นกลิ่นหอมนะคะเนาะ เห็นไหมพี่น้องเนาะ กลิ่นเขาตอนนี้ก็จะตีจมูกพี่นุชแล้วนะ หอมมากเลยอ่ะ หอมรากผักชีนะคะ รากผักชีนี่ก็บุบๆนะคะ บุบๆ กระเทียมนี่ก็บุบๆนะคะ ทุกอย่างบุบๆนะคะนะ แค่เราอยากได้กลิ่นของเขาเท่านั้น ถ้าใครชอบ ผู้ใดชอบกินก็กินได้ โอ้ยลืมพี่น้องพี่จังสัน ปฏิพลสีทำตัวเป็นไฮโซนะพี่น้องเด้อเฮ็ดอาหารไทยเพิ่นสิบอกไทยเลยเฮ็ดอาหารอาหารอีสานเพิ่นก็เลยจัดเว้าภาษาอีสานทางถนัดเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วพี่ก็ เอาพริกไทยนะคะพริกไทยใส่ลงไปหน่อยนะคะสามีเพิ่งกดนะคะพริกไทย ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆนะคะพี่นุชก็ชอบเผ็ดนะใส่ให้เขามีความหอมนะคะ อุ้ยหอมหอมโอ้ยหอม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  นะคะพี่น้อง พวกไอ้น้ำปลาน้ำปลาซีอิ๊วนี่พี่นุชยังไม่ต้องใส่นะเพราะว่า เบคอนเขามีความเค็มอยู่แล้วนะคะ หอมมากเลย พี่น้องจ้าหอมหอมจ้ะหอมหอม แล้วก็คั่วเขาก็มีกลิ่นหอมนะคะ ถ้าเรา ผัดกะเพราแล้วเราก็ต้องมีกลิ่น มันกลิ่นหอมของพวก พวกไอ้ รากผักชีนะคะ ผ่อนนิดนึงนะคะผ่อนแก๊สนิดนึงนะ แล้วพี่ก็จะเอาขิงไว้ใส่นิดนึง พี่ก็จะมีเห็ดหอมนะคะ เห็ดหอมนี่ก็แช่น้ำแช่น้ำร้อนเลยนะคะ อืมกลิ่นหอมเลยพี่น้อง ถ้ามันแข็งก็ตัดออกนะคะมันแข็งมันก็ไม่อร่อยนะตัดหัวที่เห็ดตัดออกค่ะ เห็นนิดนะพี่น้องเนาะ นะคะพี่นุชก็จะเอาเห็ดหอมลงไปนะคะที่พี่นุชแช่น้ำไว้แล้วนะ ใส่ลงไปเลยค่ะนะ ทำง่ายๆค่ะนะเราอยู่ครัว ต่าง ในยุโรปนะคะ ไม่ต้องถึงเครื่องให้ทุกทุกอย่างก็ได้นะคะ แต่ที่ประเทศนอร์เวย์นี่มันจะดีอย่างนะคะเพื่อนๆเขาจะของเขาจะนำเข้านะคะเนาะเขาจะเข้าทาง ประเทศเพื่อนบ้านนะคะเนาะ พี่นุชก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องที่จะนำพวกไอ้ วัตถุวัตถุดิบจากเมืองไทยเรานำเข้านะคะเนาะ แต่แล้วก็ซื้อแพงนะคะเพื่อนๆนะ ซื้อแพงกว่า ปกตินะคะแล้วพี่นุชก็จะเอาวุ้นเส้นใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปหน่อยคือเอาลงไปผัดให้เขาให้เขาหอมกับ ไอ้พวก พวกไอ้กระดงกระดูกเอ้ยไม่ใช่ พวกเครื่องที่เราผัดนะคะ พี่ก็จะใส่น้ำมันหอยนะคะ ใส่หลายแซ่บหลายนะคะใส่ตามที่เขาถนัด ที่บ่มีการแบบว่า เอามาผองมาอย่างนี้จ้ะเนาะ เพราะเขาเฮ็ดกินเองเขาสิเขาสิหูมือพี่น้องเนาะ เฮ็ดกินเองสิหูมือค่ะ นะสีเขาก็จะขึ้นแล้วนะคะ หอมหอมพี่น้อง หอมคักค่ะ นี่ก็จะใส่ซีอิ๊วซีอิ๊วขาวนะคะตาอะไรก็ได้นะคะ เออลืมไปว่าเบคอนมันเป็นเบคอนที่มันเค็มแล้วนะพี่น้องเนาะ พี่ก็จะไม่ใส่เยอะนะคะ ที่เราใส่น้ำไอ้ น้ำมันหอยคือใส่เขาให้เขาขึ้นเงานะคะ ทีนี้เราก็เอาพวกเบคอนอะไรลงล่างนะคะเนาะ เขาจะได้หอมนะคะเนาะ ใส่ลงล่างไปเลยนะคะ สูตรนี้เบคอนยังไม่มีใครทำนะพี่นุชยังไม่เห็นใครทำนะแต่พี่นุช ว่าเบคอนเขาก็มีความนัวความอร่อยของเขาอยู่แล้วนะคะ แล้วพี่นุชก็จะใส่เหล้านะคะใส่คอนยักลงไปนะคะ ใส่คอนยักลงไปนะคะ อืมหอม ใส่คอนยักลงไปนะคะใส่ไปประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะให้เขามีความหอม กินกินว่าพี่น้อง นะคะ ทีนี้ก็จะเอา ใส่ลงไปหมดเลยนะคะ สูตรไทยก็สูตรมันเนาะทำกินเองอร่อยเองนะคะ ทีนี้ก็จะ คนให้เขาเข้ากันนะคะ หอมหอมพี่น้อง หอมคัก พวกไอ้ นี่ยังไม่กล้าพี่นุชยังไม่กล้าใส่นะคะเพราะว่าเบคอนมันเค็มอยู่แล้ว น้ำตาลพี่นุชก็เทจวดเลยเด้อ ว่าอาจจะบอกว่าเป็น professional นิดนึงเป็นอย่าง พร้อมกับบ่ได้เตรียม นะคะ ก็เราก็นวดให้เขาเข้ากันนะคะ เอาน้ำมันหอยใส่ไปอีกนิดนึงนะคะ ใส่แต่น้ำมันหอยก็พอเพราะว่า เพราะว่ายังไงคะเอ่อเพราะว่าเราก็ต้องมีน้ำจิ้มอยู่แล้วเนาะ หอมหอมพี่น้อง เขาก็มีน้ำจิ้มอยู่แล้วเราก็ตำน้ำจิ้มสามรสที่เราชอบกินนะคะ หอมตีจมูกครับพี่น้อง นะ แล้วพี่นุชก็จะเอาพวกไอ้ หมูเหมือเขาลงล่างนะคะ หอมเห็ดหอมพี่น้อง แล้วพี่นุชก็จะเอากุ้งนะคะกุ้งพี่นุชก็ล้างน้ำไว้แล้วนะ กุ้ง อาจจะบอกใครชัดนิดนึงนะแต่เด้อพี่นุชก็จะเอากุ้งลงไปนะคะ กุ้งลงไปเลย กุ้งนี้พี่นุชใช้กุ้งไอ้ กุ้งตัวเล็กนะเพราะว่าตัวเล็กพี่นุชว่ามันหวานกว่า พี่นุชชอบกินกุ้งตัวเล็กเขาเขาจะมีความหวานก็เอาขยับกล้องนิดนึงนะคะ เห็นนะคะ เอากุ้งลงล่างเลยนะคะ ได้กินบ่พี่น้อง นะ พี่นุชก็จะอบไว้ประมาณสิบห้านาทีนะคะ เอาลืมไปเดี๋ยวพี่นุชต้องใส่ซีอิ๊วดำให้เขาขึ้นสีให้เขาให้เขานวล ซีอิ๊วก็พอพี่น้องพี่นุชก็จะใส่น้ำมันไอ้นี่ไปหน่อยนะคะ ให้เขาขึ้นสีนะให้เขาแบบ น่ารับประทานนะคะ มันมันผสมน้ำมันงาด้วยนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะเนาะ ก็ กุ้งไม่ต้องให้สุกมากนะคะประมาณสิบห้านาทีนะช่วงที่อบ ถ้าสุกมากก็จะเหนียวนะคะเนาะ พี่ก็จะเอาพวกนี้ลงไปข้างล่างไม่ได้ทำนานแล้วค่ะสูตรนี้นะ ถ้าใครไม่ชอบใส่พวกวิสกี้พวกเหล้าเหล้าจีนก็ไม่ต้องใส่นะ ถ้าอยู่เมืองไทยไม่รู้จะใส่เหล้าจีนนะคะที่นี่มันหาไม่ค่อยได้ พี่นุชก็เลยเอาวิสกี้ไทยก็ใส่ได้เหมือนกัน แล้วทีนี้พี่นุชก็จะเติมน้ำนะคะเติมน้ำหน่อย ให้วุ้นเส้นเขาสุกนะคะ เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้าเข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แมนแมนอุ้ยหอมหอมคอนยักมากเลยค่ะพี่น้อง เนาะหอมมันคอนยักมันตีจมูกพี่นุชแม่แล้วมันก็ได้เครื่องเทศไทยไอ้พวกเครื่องเทศพวก ไอ้เออนี่อย่างอ่ะไอ้ ใส่อีกนิดนึงนะคะให้เขาหอม น้ำมันงาผสมไอ้ซีอิ๊วดำนะคะ ใส่ให้เขา เอ่อขึ้นสีนะคะเนาะ จะหอม คุณก็สิ ก็สิวันนี้ก็สิอบไปประมาณไฟอ่อนๆประมาณสอง สองดอกนะคะเนาะ คือคืออบเข้าไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ กุ้งกับพันธุ์สุกด้วยจ้ะ พี่นุชว่ากุ้งตัวน้อยพี่นุชทายยาวเลยค่ะนี่ กุ้งตัวน้อยพี่นุชว่ามัน มันแซ่บ มันกินได้หมดค่ะเนี่ยไก่กินข้อสุกแล้วพี่นุชไม่เบิ่งเนาะ มาเบิ่งพี่น้อง สิบห้านาทีผ่านไปเนาะเนาะกุ้งพี่นุชก็สีเป็นได้กินแล้วเนาะแล้วเราก็มาคนให้เขาก่อนนี่จ้ะ อืมอบประมาณไฟดอกไฟประมาณสามสี่นะจ๊ะเนาะ มันจะแซ่บบ่พี่น้อง พี่นุชก็ตำน้ำจิ้มแล้วเด้ อืมหอมเห็ดหอมพี่น้อง แล้วพี่นุชก็สิเอา ไอ้ผักขึ้นช่ายเด้อค่ะเนาะ ขึ้นช่ายไทยเฮานี่แหละใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ปิดฝาอีกสามนาทีนะคะเนาะ ปิดฝาอีกสามนาทีก็ ให้เขาแบบว่าไฟละอกหอมนะคะเนาะให้เขาหอม ค่ะแล้วพี่นุชมาใหม่เนาะจ้ะเนาะ มาจากพี่น้องมาเบิ่งนำกัน แต่พี่นุชก็เอา หัวตำฉะหัวก็เอาหยัง ใบเอียงเลยพี่นุชก็บ่ฮู้นี่พี่นุชก็ใส่แล้วเนาะค่ะก็ได้แล้วจ้ะโอ้ยหอมค่ะพี่น้องตีจมูกหวนๆอยู่ อืมหอมเม็ดหอมพี่น้องสุกแล้วล่ะค่ะเนาะพี่นุชก็สิปิดแก๊สอืมมาเด้อพี่น้องมาเด้อ นี่กุ้งต้องขนาดนี้กำลังแซ่บจ้ะเนาะเห็นบ่นี่กุ้ง บ่ให้เขาสุกหลายนะคะเนาะเพราะกุ้งแบบนี้เขาจะสุกง่ายเนาะค่ะเนาะ หอมหอมพี่น้องหอมพริกไทยจวด อืม อันพี่นุชใส่อันซีอิ๊วขาวไปนิดเดียวเลยจ้ะเพราะว่าหยังเพราะว่าเบคอนเขาก็มีความความเค็มอยู่แล้วนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวแซ่บบ่พี่น้อง น่ะอืมไปกันเด้อจ้ะเด้อ พี่นุชไปกินข้าวกันกุ้งแบบแน่นค่ะแน่นมาก ขอ อืมแซ่บพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ พี่นุชก็บ่ใครได้เฮ็ดดูแต่ได้เมนูนี่ มันต้องเฮ็ด effort นิดนึงค่ะ